นี่พอ
ไม่ยังอีกนี่ก็ได้
เจ้าสิเมื่อวานเห็นเอามังกรเห็นอย่างนี้ฮะ เห็นบ่เล่าให้แล้วนี่ ถึงเราสิเป็นกระเทยแต่แล้วก็เป็นคนดีดีก็เจ้า ก็เจ้า ก็ เจ้าเจ้าอีก
เอาเก่งเลยหลานยังมาเก่งคักแต่ฮั่น
แต่ที่สำคัญกระเทยมันผิดมองใดกระเทยมันผิดมองใด
หุบปากเดี๋ยวนี้
บ่หุบ
หุบปาก
บ่หุบ
เอาลูกปากฮานี่ไหม
เจ้าตีน้ำข่อยบ่พอ
ลูกโต
อ๋อจะเดี๋ยวมาถ่าตีพอมาแล้ว
เอามาไปเพื่อน
ถ้าเบิ่งเลยพอ เจอประเทศ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพ่อปูค่ะพ่อปูแม่ยาค่ะหลักฐานมาแล้วค่ะนี่ก็คือมงกุฎและกระสุดผู้หญิงที่เพชรแขนอ่ะเป็นคนเอามาจากห้องอ่างมาก่อนนะคะพ่อปูค่ะ
เดี๋ยวพอ เจ้าจะแป้วไปเสื้อลูกสะใภ้เจ้าอีนี่มันใส่สีตีใครคนดีเจ้าแถมคอยดีคอยยุกกับบักมักก่อนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้นะบ่เป็นของบักมักก่อน
ของไผ่
ของยี่อ่อนละซ้อนมัน
กันนั่นแหละ
ผู้เดียว
อีนี่มันก็บ่ติดเก่า
หลักฐานไม่โจโกมึงสิแก้ตัวว่าจังได๋ล่ะเหรอบัดฮะ
พ่อครับ ผมได้จำนนแล้วลูกชายพ่อซื้อมังกร โตเป็นชายเจเป็นหญิงกระสวนย่อมแล้วตอนนี้ ถึงผมสิเป็นแบบนี้
มันยอมรับเหรอ
แต่ผมก็เป็นคนดีได้พอ
อย่าว่าให้น้องเถอะพอ
นี่ป้ามังกร กูที่ถามมึงเป็นเทือสุดท้ายแล้วก็ครั้งสุดท้ายมึงสิเศร้าเป็นกระเทยบ่ฮะ
โอ้ยพ่อ กระเทยบ้านไหนมันกินยาพาราเม็ดเดียวละเศร้าเดี๋ยวเดียว เอากูมาเงินพ่อแต่สู
พี่สามึงนี่แกไก่ตีนกูดู
โอ้ มังกรเศร้าเป็นกระเทยบ่ได้ดอกพ่อ
เศร้าบ่ได้
เออ
พี่บอกมังกร กูบอกยังมึงก็บอกความกูเป็นบ่ฮะ กูบอกให้เรียนวิศวกรมึงอยากเรียนนาฏศิลป์ ถ้ามึงมาฟังความกูมึงสิหนีไปตายท่านมึงก็ไปเลยมึงจะมาอยู่ห่วมกู
หนีไปถ่ายใส่พ่อผมเป็นลูกพ่อนะครับ
หนีไปตายท่านไหนมึงก็ไปกูบอกให้มึงก็บอกความกูมึงไปเฮ็ดขายหน้าขายตาในหมู่บ้านกูว่ามักลูกกระเทยมึงเข้าใจมั้ง ฮะ หันมึงว่ามึงเก่งมึงดีมึงไปหากินแต่มึงเลยมึงสิไปตายท่านมึงก็ไปอย่ามาอยู่หอมเพื่อนอย่ามากินข้าวหอมติบกับกู ลูกกูโจโก ลูกชายกูกับโจโกลูกสาวกูกับมีหน้ามีตากูว่าพอที่มี
พ่ออย่าเห็นน้องแห้งไว้
ไป หามึงมามากดีมึงสิไปตายท่านไหนมึงก็ไป หาจะให้กูเห็นหน้ามึงอีกคนกูเห็นเหยียบพ่อมึงใส่นี่บัด
โอ้ยคอยบอกคอยแจกกันพ่อ
แม่ แม่เสิร์ฟบอกกับอีพ่อให้มังกรเนี่ยมังกรที่ไปยุใส่แม่
ลูกเอ้ยแม่ก็ แม่ก็รู้ตนลูกแต่ว่าแม่เห็นอีหยังบ่ได้ลูกเอ้ย ดูแลเจ้าของดีๆนะลูกเด้อเดี๋ยวแม่สิหาทางเบากับพ่อ บังออน
จ้าแม่
แม่ฝากน้องเด้อลูกเด้อ
แม่บ่ต้องเป็นห่วงดอกเดี๋ยวบังออนสิดูแลมังกรดอกแม่
อุ๊ย
เสาไห้มังกร
อุ๊ย ทำเป็นน้ำตาไหล
ว่าหาพ่อมึง
มึงหุบปากไปเลยอีกกระเทย
มึงเก่งมึงถอดวิกตีบกูเลย
ที่ตบออกจากบาทเสียได้ล่ะ ทำเป็นน้ำตาไหลเด้อฮะเป็นจังไดสมใจมึงละไปเหรอบอกน้องกระเทย เสียหน้าเสียตาของมึงว่าเบิด มันเป็นย้อนมึงนั่นแหละอีบางอ่อน ให้ท่ายบอกมังกรเนี่ยจนมันนี่เป็นกระเทย
มันก็เป็นย้อนมึงคือกันน่ะล่ะ
เป็นอย่างฮะ
ที่พ่อกับแม่ไล่น้องนี่ออกจากบ้าน มันก็เป็นย้อนมึง
เป็นย้อนกูแล้วมันเป็นอย่างไรฮะ
พี่สา มึงมาอมกูดู
อุ้มเห็นอย่าง
กูเตะปากปากกันนี่
ว้าย ปาดมาดักเล่งแต่ฮะนี่
มึงหนีไปมึงเป็นน้องกูกูสิตบออกจากบาทเสียได้ล่ะ
นี่พอ
ไม่ยังอีกนี่ก็ได้
เจ้าสิเมื่อวานเห็นเอามังกรเห็นอย่างนี่ฮะ เห็นบ่เล่าให้แล้วนี่ ถึงเราสิเป็นกระเทยแต่เราก็เป็นคนดีดีก็เจ้า ก็เจ้า ก็ เจ้า เจ้าอีก
เอาหลานยังมาเก่งคักแต่ฮะนี่
แต่ที่สำคัญกระเทยมันผิดมองใดกระเทยมันผิดมองใด
หุบปากเดี๋ยวนี้
บ่หุบ
หุบปาก
บ่หุบ
เอาลูกปากฮานี่แม่
เจ้าตีน้ำข่อยบ่พอ
ลูกโต
อ๋อจะเดี๋ยวมาถ่าตีพอมาแล้ว
มาพี่
โอ้ยมึงเก่งเถอะไปไปอยู่กับแม่มึงคุณ นี่ อีบังอ่อนมึงหักหลายมาน้องกระเทยของมึงนี่ ถ้ามึงหักหลายมึงเฝ้าเก็บสิ่งเก็บของแล้วก็พาน้องกระเทยของมึงนี่ใส่หัวออกจากเฮือนหลังนี้ไปเดี๋ยวกูนี่ที่พาลูกพาเมียกูไปกินหมูกระทะกลับมาอย่าให้กูเห็นหน้าอีก กูขี้เดียด
หมูกระทะสวัสดีค่อยมันตายแล้วเมียจะแม่บ่ โอ้ย เอาอีแห่นี่ห้องไปแต่แตดสวดเนาะสู
อีสา ฮานเงียบไปเลย เป็นผู้ชายดีๆบ่มัก แต่เน่นมาเป็นกระเทย ถูกไล่หนีออกจากบ้านแล้ว <laughs> สำนักนะ บัตรที่นี่ล่ะ ทรัพย์สมบัติ ไอ้ลูกอะไร บัตรที่นี่ล่ะ ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติโอ้ย ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเสด็จตกมาเป็นของฉันเพียงผู้เดียว
ว้า
โอ้ย นี่สาพี่
ว่ายังไง
เอาหนังสติ๊กมาได้คุยเดียดเตียดอีแตดอีห้านี่แหม
ฮานี่ก็ได้
เฮ้ยจะมาบอกอีหยัง
วินนี่
เนาะ
ทรัพย์สมบัติตกเป็นของตัวม่อนและเพี้ยนแขอนาคตข้างหน้ามันก็จะเป็นของเฮาสองคนด้วยเช่นกันสาใจจริงๆว้า ว้า
โอ้ย อีห่านี่หลงเสียงนี่
เอาก็หลงเสียงติ
เออ
พออะไรหนีเร็วเฝ้าแต่งกระเป๋าให้น้องได้บางอ่อน
ไปเลย
ภายในหนึ่งชั่วโมงแม่ป้ากลับออกมากันเห็นมันยังนางอยู่นี่นะแม่ป้าจะโทรศัพท์ไปแกล้งตำรวจมาจับสูสองคนโทษฐานบุกลุก
หยุดเดี๋ยวนี้เลยอีกระเทยเถ่ามึงเป็นกระเทยคือกันเป็นหยังว่าสันมึงกระเทยเหมือนกันกูหยิบฟ้ามือตบไปเนี่ยได้ป่ะ
มึงตายบ่อีงูสิงใส่วิก ตั้งแต่หนาก็คืองูสิงอยู่เลยยังมาใส่วิกมาเขากับคอกหนาเจ้าของอยู่อีปอดนี่
เอ้ย แสดงว่ามันเป็นแค่ไทยบ้านไทยเมืองเขาบาอีหลีบ่
ไม่ไปว่าดอกบ่ต้องไปสนใจ
ตั้งแต่เกิดมา อีพ่อบ่เคยหาก่อยจักเทือ แล้วมื้อนี้มาไล่ลูกเลยเต่านี้ออกจากเฮือน ย้อนว่าข่อยเป็นกระเทย แล้วพวกข่อยสิไปอยู่ไสละเอ้ย
มังกร เศร้าไห้เจ้าของเป็นลูกผู้ชายสิมาไห้อีหยัง
ลูกผู้ชายแม่มึงตีกูเป็นกระเทย
เอ้ามังกร มังกร แม่มันกับแม่มึงแม่ผู้เดียวกันที่เดี๋ยวนี้
สัปดาห์แม่เจ้าของลุกขึ้น
จะได้เอาอมยิ้มมาหลอกกูเศร้าไห้